ให้กับ คนที่เราคิดว่าเขามีปัญหาเขาเดือดร้อนเขาต้องการพึ่งพาทางนี้ เคยพูดเคย ให้คำปรึกษากับ คนที่มีปัญหา เรารู้สึกว่าให้ได้ดีกว่าตอนที่เราอยู่ข้างนอก แล้วเหมือนแบบคุยกันวง พูดคุยทั่วไปมันไม่เหมือนกับตอนที่เรา เป็นพระและเขาให้ความนับถือเราเขาต้องการคำปรึกษาจากเราเนี่ย มันดูดีกับตัวเราเองด้วยครับ
คือเขาจะได้รู้ว่าเขาโตแล้ว21แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วทุกอย่างก็คือว่า ทีนี้เขาจะได้ดำเนินชีวิตของเขายังไงอะไรยังไงให้เขาคิดช่วงที่เขาบวช
ก็จะมีพระ รูปเก่าๆเขาก็สอนเราแนะนำเราว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงทำยังไง มีกฎมีระเบียบอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ มันให้เราฝึกตัวเองนะพูดถึง มันทำให้เราฝึกตัวเองได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว
เราได้เห็นชายผ้าเหลืองลูกได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกก็คือมันก็เป็นบุญของเราแล้ว ที่เราได้ตรงนี้
บวชเดี๋ยวนี้นะแต่จิตใจเขาผมก็ไม่รู้นะ ส่วนมากก็ คงจะคิดเหมือนที่เราคิดนะได้พ่อแม่ให้บวชก็ต้องบวชถึงเวลาบวชอะไรนี่ก็อาจจะบางคิดแทนคุณพ่อแม่คงคิดอย่างนั้น แต่เด็กเดี๋ยวนี้จะ มีอย่างหนึ่งคือจะไม่ค่อยบวชแบบสมัยก่อนคือจะไม่บวชแบบที่แต่งตัวแบบหน้าสมัยก่อนแล้ว คือลักษณะ ผมว่าการ ที่มีความรู้สูงขึ้น การไปอยู่ในสังคมที่แบบ มองลักษณะนี้ว่าเป็นของโบราณหรือเป็นของที่ ดูแล้วไม่น่าอะไรเงี้ยนะผมมองเพราะว่าการแต่งตัวเหมือนบอกว่าเอ้ยแต่งหน้าเหมือนผู้หญิงเลยอะไรเนี่ยกลัวเพื่อนฝูงจะหัวเราะอะไรเงี้ยนะเพราะเนี่ยผมฟังจากรุ่นลูกผมเองนะ คือผมฟังจากรุ่นลูกมันว่าโอ้ยจะไปแต่งตัวได้แต่ไม่แห่ น้อยคนที่จะแห่
พูดถึงเด็กเดี๋ยวนี้นะที่เขาจะบวชด้วยใจหรือว่าอยากบวชเพื่อทดแทนเนี่ย มันก็50-50แล้วแหละเพราะว่า ก็เหมือนกับว่าอุ้ยเห็นบ้านโน้นบ้านนี้บวชก็อยากบวชเหมือนบ้านอื่นพอเข้าบวชเสร็จอะไรเสร็จก็ส่วนมากจะอยู่ไม่ครบพรรษากันน่ะ
อยากจะบวชเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า บวชเพื่ออะไร ถ้าอยากจะบวชอะบวชเพื่ออะไรก่อน ถ้าไม่อยากจะบวชไม่อยากจะบวชเพื่ออะไรด้วยต้องถามเขาก่อน เขาบวชแล้วเขาเต็มไหมบวชแล้วในที่นี้คือ ใจเขาพร้อมที่จะบวชไหม
ก็ อยากฝากให้ วัยรุ่นชนรุ่นหลังนี้ก็ พยายามศึกษาจากคนเฒ่าคนแก่ว่า